สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีนะคะ มากินข้าวเด้อ มี ปีกไก่ย่าง น่องไก่ย่างทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้าวจี่นะคะ ข้าวจี่วันนี้ผู้ชายทำข้าวจี่ได้น่ากินมาก ตั้งแต่ทำมานะคะ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้ชายทำแล้วน่ากิน แล้วก็มีชีสนะคะของฝรั่ง ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็จะมี มันฝรั่งจ้ะทุกคน ผู้ชายทำไว้ให้กิน พาลูกสาวนอนตั้งแต่บ่ายโมงทุกคน พาลูกสาวนอนตั้งแต่บ่ายโมง ตื่นประมาณ4 โมง 4 โมงกับ5 โมงเย็น มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวด้วยกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกผง พริกป่น เป็นแบบ พริกเผ็ดอะทุกคน มันไม่เหมือนพริกบ้านเรานะคะ สั่งจากออนไลน์ เผ็ดเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเผ็ดแบบ ไม่ใช่เผ็ดแบบไทยอะนะทุกคน ผงมันละเอียดเกิน ผงพริกอะนะ ผงพริกละเอียดแบบ เหมือนแป้งอะทุกคน ลูกสาวตื่นมาลูกสาวไป ดูทีวีกับคุณย่านะคะ พี่ทานฟอร์เมอร์สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณเด้อ หิวข้าว เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว ตื่นมาประมาณ8 โมงทุกคน ตื่นมา8 โมงก็ทำนั่นทำนี่ใช่ไหม พอ10 โมงก็ ออกไปต่างเมืองไปปล่อยนกพิราบ แล้วก็ พาลูกสาวไปเล่นสนามเด็กเล่นนะทุกคน ที่เป็นพวกสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย กลับมาตอนประมาณบ่ายโมงกว่า เที่ยง มากินมาม่าก็ไม่หมดนะ มาม่าไทยนี่แหละ กินเหลือไว้ กินรองท้อง กินมาม่ากับข้าว ลูกสาวก็เลยง่วงนอนเนาะ ก็เลยพาลูกสาวไปนอนก่อน แล้วก็ ผู้ชายก็เลยไปปิ้งย่าง ปิ้งย่างรอ พอตื่นมาก็เลยมานั่งกินข้าวก่อน ขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณนะคะ พี่รังสรรค์สวัสดีค่ะ พี่เปรมสวัสดีค่ะ น่ารักจังความสวยแม่ ขอบพระคุณครับ วันนี้สระผม สระผมแล้วจ้า ถ้าไม่สระผมก็จะมัดนั่นแหละ พอถ้าปล่อยผมคือฉันสระผมนะ ปกติไม่เคยไว้ยาวอะไรถึงขนาดนี้เลยทุกคน ไว้ยาวได้เต็มที่แค่2 ปีนะคะ เต็มที่2 ปีกว่าไม่เคยถึง3 4 5 6 ปีเหมือนคนอื่นนะ ปกติจะไว้ผมสั้นนะคะทุกคน แต่พอ อายุเข้า36เนาะ รู้สึกว่า ไม่อยากให้ผมสั้นแล้ว จะให้ผมยาว งงไหม จะให้ผมยาวไม่อยากผมสั้นแล้ว งงตัวเอง เป็นคนตัวเตี้ยทุกคน เป็นคนตัวเตี้ยนะคะ เวลาไว้ผมยาวมัน ไม่ค่อยเข้ากับหน้าสักเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเอามา ปล่อยข้างหน้าอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่นะ แต่ถ้าปล่อยข้างหลังมันเป็นแบบ รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับตัวเองนะคะ แต่ทีนี้ก็คือไม่เป็นไรก็จะไว้ยาวแหละ
You like baby eating?
ได้
Die?
Yes, this one baby. แล้วรอบนี้จะไปดัดนะคะทุกคน จะไปดัดก็เลยปล่อยให้มันยาวไปก่อนไม่เป็นไร จะไปดัดให้มันเป็นเหมือนทรงมาม่าทุกคน ลอนมาม่าที่มันเป็นลอนเป็นลอนอะนะคะ เพราะเรารู้สึกว่า จริงๆผมเราหนากว่านี้ ตั้งแต่มีลูกผมมันร่วงทุกคน พอผมมันร่วงปุ๊บ ไว้ผมยาวยากนะคะ แค่หวีผมแค่ นิดหน่อยอะทุกคนผมมันก็ร่วงนะคะนั่นแหละ แต่ตอนนี้อยากไว้ยาว จะไปดัดเอา เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกคน เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว จะเข้า37แล้วนะคะ อีกปลายปีนี้ก็จะเป็น37 อีก3 ปีกว่าๆ ก็จะครบ40แล้วนะคะ เวลาเดินเร็วมากมาอยู่นี่ เนาะ มาอยู่นี่เวลาเดินเร็วมากนะคะ ตอนอยู่ไทยก็แบบว่า พูดตรงๆว่าตอนอยู่ไทยเหมือนมันอยู่ไปวันๆทุกคน อยู่ไปเฉยๆไม่ค่อยกระตือรือร้นอะไรหรอกนอกจากทำงานนะคะ พี่คอนโดแมวสวัสดีครับผม ไว้ผมยาวๆนะ อย่าตัดนะ จริงบอ ว่าจะไปดัดอยู่ ตอนนี้รู้สึกว่า ชอบผมยาว <laughs> ผมสั้นเลิกชอบแล้ว เลิกชอบชั่วคราว เดี๋ยวไปไทยค่อยไปดัดผม กว่าจะได้ไปไทยผมก็ยาวกว่านี้แล้วทุกคน ผมยาวไปถึงกลางหลังแล้วมั้ง ถ้าไปไทยอะนะ ปีหน้านู่นแหละ KYG ที่รักสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเด้อ มาเด้อ นั่งกิน ย่างไก่ทุกคน ย่างไก่ บ้าวย่างไม่ให้ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันนะ ที่ผู้ชายย่างไก่แต่มันไม่ไหม้ทุกคน มันกำลังดีเห็นไหม แต่กี้นะ โอ้ย ไหม้ดำ ข้าวจี่ค่ะทุกคน อยู่นี่ฉันก็ได้กินข้าวจี่แล้วนะเห็นไหม ฝรั่งทำ <laughs> ฝรั่งทำจ้า สัญญาณดีอยู่เนาะทุกคน วันนี้ออกไปข้างนอกมาเอานกพิราบไปปล่อย ประมาณ ถึง100 โลไหมนะไม่แน่ใจ แล้วก็ให้พวกนางบินกลับมาบ้านเอง นกพิราบ แล้วก็ ตรงที่ไปตรงโปปราดทุกคนมันจะเป็นแบบว่าภูเขาเห็นภูเขาชัดมาก บรรยากาศดีวิวสวยมาก แต่ลมโคตรแรงอะ แรงแบบว่า ผมเผ้านี่ปลิวหมดนะคะทุกคน แล้วเป็นแบบลมเย็นอะนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเขาอยู่ยังไงนะ ถึงแดดจะออกแต่ว่าหนาวตลอดเวลา มันอยู่ใกล้ภูเขา พี่คิมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาจ้าพี่คิม มากินไก่นำกันจ้า เล็บหกขอบคุณค่ะ
Co ty robisz?
วันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์ก็ไลฟ์อยู่ 2-3 รอบ ออกไปข้างนอกก็ไลฟ์อยู่ พาทุกคนดูวิว แต่ไม่รู้ว่าสัญญาณมันดีไหมตอนนั้นนะ อันนี้ก็ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่ ตั้งแต่เมื่อวาน ปู่เสียตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าๆนะคะ ปู่เสีย วันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่างของปู่เขาก็ยังอยู่ในห้องแช่แข็งอยู่นะคะ แต่ก็คือจับใจความไม่ได้ว่าผัวพูดว่าอะไรว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ทุกคนนะ แล้วก็พรุ่งนี้เขาก็จะทำพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นะคะ ประมาณไม่เกิน3ชั่วโมงมั้ง ประมาณนี้แหละ <sighs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่คิมจ้า ขอบพระคุณมากจ้าพี่คิม ว่าเป็นอย่างจ้าพี่คิมจ้า หาเช็คสโตร์อยู่ใช่ไหม งานยุ่งงานยุ่งพี่เนาะพี่คิม ว่าเป็นอย่างอ้ายว่าเป็นอย่าง ไลฟ์ทุกวันเลยหนูอะ ถ้าไม่ไลฟ์อย่างน้อยก็ประมาณวันนึง วันนึงแค่นั้นแหละเนาะ <chuckles> ทีนี้ พรุ่งนี้หนูก็จะไปร่วมงานศพกับของคุณปู่นะทุกคน ใจหายเหมือนกันเด้ อยู่กับปู่มาประมาณ ปู่นี่คือพ่อแฟนนะคะ พ่อแฟน อยู่กับปู่มาประมาณ2ปีเนาะ ก็รู้สึกกับผูกพันกับแกอยู่ ขนาดไม่ใช่ลูกนะทุกคนนะ ไม่ใช่ลูก พอรู้ว่าแกตายก็ยังแบบ เศร้าใจนะ เศร้าใจ ทรงอยากให้ตามเพิ่นจังสินะ เพราะในบ้านอยู่กัน5คนใช่ไหมคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเหลือแค่4คน มันเจอกันทุกวันเนาะ เจอกันทุกวัน พอไม่มีคนหนึ่งอยู่มันรู้สึกเป็นแปลกๆนะคะ ขอบคุณจ้าพี่คิมขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้หนูจะไปดูเขาทำพิธีทางศาสนาคริสต์นะคะ ว่าเขาทำยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเด้อทุกคนเด้อ ที่อยากรู้นี่ก็คือแบบนี้แหละ เมื่อวานก่อนแฟนถามว่า เธอจะไปกับฉันด้วยไหม ก็เลยบอกว่าไปอยากไป นางได้ถามว่า เอ้าแล้วไปแล้วใครจะดูลูกล่ะ เอ้า พาลูกไปไม่ได้หรอ แฟนก็เลยบอกว่า ไม่อยากให้ลูกสาวไปทุกคน มัน นางถือนะ นางถือ นางไม่อยากให้ลูกสาวไปโรงพยาบาล ไม่อยากให้ลูกสาวไปงานศพไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางกลัวลูกฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน นั่นแหละ อยากไปดู อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นประเพณีบ้านเขาอะนะ เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะ เราชอบดูนะคะทุกคน มักเบิง แล้วเขาไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนนะ ถามแฟนว่า ปู่เสียอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม แล้วทำไมถึงไม่เอา มาอยู่บ้าน <coughs> หมายความว่าบ้านเราเนาะ คนไทยเวลาเสียจากโรงพยาบาลเขาก็จะมาทำบุญที่บ้านถูกไหม มาทำบุญที่บ้าน มาทำความสะอาด คนที่เสียชีวิต เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ศาสนาคริสต์ก็คือ ไม่เอาเข้าบ้านนะคะทุกคน ไม่เอาเข้าบ้านเลย แล้วก็ไปที่โบสถ์อย่างเดียว ไปที่โบสถ์เหมือนที่เราเคยเห็นตามหนังตามอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เขาก็จะมีแบบฝังศพหรือว่าจะเลือกเป็นแบบเผานะคะ ทีนี้เหมือนปู่ แฟนบอกว่าปู่เขาเลือกแบบเผา ปู่แบบ ไม่ฝังทั้งละ ไม่ฝังร่างอะทุกคน ปู่เลือกแบบเผานะคะ แบบเผา <laughs> อีคิม จริง ของบ้านเราหล่อนี่แหละ บ้านเขาตอนกลางคืนยังเป็นแบบ มืดๆนะ มืดๆแต่ถามว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวอยู่ แต่มันไม่เท่าไม่กลัวเท่าเมืองไทย เมืองไทยนี่แค่เดินผ่านก็เสียงลมเนาะ เสียงลม เสียงต้นไม้ เสียงนก เสียงกา เนาะ <laughs> อีหลี สุสานบ้านเขาก็ หนูเคยไปสองรอบนะทุกคน ไปรอบที่สอง เดินผ่านอ่ะ ไม่ใช่ก็เดินในสุสานนั่นแหละ ทุกคนลมมันพัดตึ้ง ลมพัดตึ้งมา โอ้ย ว่าก็ว่าเถอะ กลิ่นสาบอะนะทุกคน โอ้ย เหม็นมาก เหม็น เหม็นของแท้ ทุกวันนี้จำขึ้น จำติดจมูกเลยนะคะ จำติดจมูกเลย แล้วเขาก็แบบว่าพูดถึงเรื่องการแบบจับจ่ายใช้สอยเงินใช่ไหมคะ ไม่ได้แบบว่าใช้เยอะเหมือนคนไทยนะ พอเสียปุ๊บนี่เขาก็ไม่ได้ไปเดินบอก เยอะแยะเหมือนไทยบ้านเราอะ เขาก็จะไปเดินบอกเพื่อนสนิทกับเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย แค่ไม่กี่คนที่เขา ประมาณ 20 คนได้แหละมั้งทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ 20 คนได้มั้ง แล้วก็ เขาก็จะมีเลี้ยงอาหาร เลี้ยงอาหารพรุ่งนี้ หมายถึงทำพิธีเสร็จเขาก็จะเลี้ยงอาหาร ที่โรงอาหาร ไม่ใช่โรงอาหาร ไปกินที่ร้านอาหารนะคะทุกคน ไปกินที่ร้านอาหาร เป็นการขอบคุณที่มาแบบแสดงความเสียใจกับพวกเราอย่างซี้นะ ไปกินที่ร้านอาหาร ประมาณนี้แหละทุกคน ประเพณีบ้านเขา ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ 2-3 วัน อนอัวกันอยู่ในบ้าน ประเพณีไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ประเพณีบ้านเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง บ้าน ถ้าเป็นไทยนี่ก็คือแบบว่าบ้านนี่ก็คือ ต้องปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยอะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จัดงานจัดงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคนก็จะมาเต็มบ้านเนาะช่วยกันทำกับข้าวทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน บ้านเราแจกซอง แจกซอง แจกซองสวดมนต์ทำกับข้าว ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บ พอหมดงานปุ๊บ ก็มาแจกจ่ายว่า เสียค่าอะไรไปบ้างเนาะ ค่าหมู ค่าไก่ ค่าเหล้า ค่าบุหรี่ ทั้งหมดเงินเท่านี้อะไรอย่างงี้ก็ได้จ่ายไปอีก จ่ายเพิ่มไปอีกอะไรประมาณนี้ทุกคนเนาะว่าไหม ประมาณนี้ บ้านเขาคือกับข้าวโรงอาหารเนี่ย <laughs> ไม่ใช่กับข้าวโรงกับข้าวร้านอาหารอย่างเดียวจบ น่าจะอย่างสองอย่าง ไม่มีแขกใครมาแบบไม่มีไทยบ้านมาบ้านนะคะทุกคน นอกจากญาติๆนะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไม่มีใครมาใส่ซอง เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราก็แบบว่า แล้วแต่ศรัทธาแม่นบ่ใส่ซอง แล้วก็มาช่วยบุญงานบ้าน ผู้ละ100 200 50 บาท 20 บาทจั่งซี้นะ อยู่นี่ไม่มีแบบนั้นนะคะ อยู่นี่ไม่เรี่ยไรเงินเลย ลูกๆเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ ไปทำงานกันเหมือนเดิม ไปทำงานกันเหมือนเดิม แล้วก็ เขาก็เสียใจกันอยู่นะคะทุกคน เหมือนเรานั่นแหละ เขาก็เสียใจกันอยู่ที่ว่าเขาไม่ฟูมฟาย ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ไม่พูดรำไรไม่เอื้อนเอ่ยถึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอื้อนเอ่ยถึงว่าแบบจั่งซั้นจั่งซี้มานั่งไห้งึกๆๆๆจั่งซี้นะ สังเกตบ้านนี้นะไม่มีนะคะทุกคน เชื่อ เชื่อ ถ้าจัดแบบใหญ่โตอลังการแบบของกินของอะไรจัดเต็ม จริงๆพี่คิม พี่นวลสวัสดีจ้า เสียใจด้วยนะครับครอบครัวแฟนขอบคุณคุณจ้าพี่นวลจ๋า พี่นวลใหม่สวัสดีค่ะ คนที่8แล้วเนาะขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ว่าจะมีอะไรอดใจไม่ได้ อดใจไม่ไหวพี่น้องเอ้ย ถามข่าว หนูนอนตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่บ่ายโมง หนูตื่นมา4 โมงกว่า จับโทรศัพท์เห็นพี่เมย์ไลฟ์อยู่แต่ว่าหนูหิวข้าวไงพอหิวข้าวปุ๊บ ลูกสาวอยู่กับย่าพอดีโอ๊ยมาไลฟ์ดีกว่าทนไม่ไหว ยังไม่ทันได้เข้าไปบ้านใครแบบจริงจังนั่นนี่นะ ตอนนี้ก็ว่างอยู่ปกตินะใช้เป็นปกติแหละ สวัสดีจ้าขออีก3เสียง <laughs> ขออีก3เสียงเป็น10เสียงใช่ไหม ข้าวจี่ บาวจีไปให้ ชีวิตคนเฮาเนาะบ่แม่นมาเขาบ่แม่นมาเฮาหรอกเนาะ เป็นบ้านเราเป็นบ่ เป็น50คนตามอ๋อ ทุกคนค่ะไป ติดตามพี่นวลได้นะคะไทยตุรกี in Berlin พี่เขาก็ทำช่องอยู่เหมือนกัน ประเทศตุรกีบอกเลยว่าเหมือน คล้ายๆประเทศไทยทุกคนของกินของอะไรพาชำ พี่วิโก้พี่วิโก้บ้านพี่ พี่วิโก้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแค่เหล้าขาวก็ขวดละ100กว่าแล้วทุกอย่างที่บ้านราคาแพงแพง บ้านหนูจะเล่าอะไรฟัง <coughs> มีคนแถวบ้านมาแอบฟังไหมเนี่ย <coughs> โอ้ยอยากให้ดูเด้อค่ะลงคลิปลงช็อตไปวันละ 3-4 คลิป <laughs> พูดถึงงานศพบ้านเราเนี่ยทุกคน มันยังติด มันติดอยู่ในใจแบบหนูมีความคิดอีกแบบนึง มีความคิดอีกแบบนึงนะทุกคนนะ พูดตอนยายหนูเสียเนาะ ตอนยายหนูเสีย แค่จัดงานเล็กๆนะคะทุกคนแบบจัดบ้านๆบ้านแบบจนๆนะทุกคนเชื่อไหมว่าหมดไป 80,000 หมด 80,000 ไม่พอ ฮอดอัน บ่ได้หยังจักบาท หมด 80,000 ไม่ได้อะไรสักบาทเลยทุกคน พอหมดงานปุ๊บ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะชวนให้เราอะ ไปดูเอกสารค่ะตอนนั้นหนูอายุไม่เยอะแค่10 20 25 26หรือเปล่าจำไม่แน่ใจ ไม่ทันคนอะนะทุกคน เขาก็บอกว่าเงินไม่มีเหลือ เงินไม่มีเหลือบัญชีใช้จ่าย 80,000พอดีเป๊ะ หนูคิดในใจป๊าด 80,000เงินที่ไหนมาใช้หนี้เขาวะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน คนบ้านเฮาเว้ายากถูกฝังชิปมาแบบนั้นเนาะแม่นอยู่จ้ะแม่นอยู่ สัญญาณดีไหมนี่ เป็นอีหลีเด้ พี่เอ้ย หนูตาสีตาสาบ้านๆ หนูก็ยังตาสีตาสาบ้านๆ หนูก็ยังแบบว่า หมดไป 80,000เลยทุกคน หมดไป 80,000พี่เหมียวเซนซนสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ป๊าดหมด 80,000คิดในใจป๊าดถ้ามัน 90,000 100,000จะเอาเงินที่ไหน จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาวะ ประมาณนี้ทุกคน แล้วทีเนี้ยไอ้เงิน มันมีเงินสมาคมผู้เฒ่าเนาะ เงินสมาคมผู้เฒ่านะ 120,000 120,000หักนั่นหักนี่ไปมันก็เหลืออยู่ 70,000เนาะทุกคนเนาะ เหลืออยู่ 70,000 70,000แบ่งให้แม่แบ่งให้น้องคนละหมื่นก็จะเหลืออยู่ 50,000ติดตัว ประมาณนี้แหละ อยู่ 50,000ติดตัวทุกคน ผู้ใหญ่บ้าน บอกเฮา ผู้ใดที่มานอนนำอ่ะ ผู้ใดที่มานอนนำเฮามาเฝ้าเฮามานั่นมานี่น่ะก็แจกค่ารถค่าลาเขาเด้อ ผู้ละ100 200ว่าซั่น ทุกคนแล้วมานอนเป็น10ให้เรามานั่งแจกเราไม่แจกนะ เลือกแจกเป็นบางคน เสียดายเงินอีหลี สรุปแล้วคือ คนตายเนี่ยพ่อแม่เสียเสียใจจะตายห่า แต่ว่าเอาได้เงินมาเอามาแจกไทบ้านผู้ละ200-300จั่งซี้นะ ให้กินก็คือทำบุญกินน่ะ ทำบุญเนาะก็ให้ก็ทำแบบว่า เรียกว่าทำคนตายทำบุญแบบว่าแจกจ่ายคนกินน่ะก็เข้าใจอยู่ แต่มัน 7-8 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเยอะมันเยอะจริงๆ หลายแฮง7 8 9 พันหลักแสนจั่งซี้มันหลายแฮงอะ มันรู้สึกว่าเหมือนซื้อคนมาแสดงความเสียใจอะนะทุกคน เหมือนซื้อคนมาแสดงความเสียใจมากกว่าประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่กลับมาอีกครั้งครับ พี่แมนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อีหลีทุกคน เหล้ายาปาร์ตี้ครบเนาะ แต่มันก็ว่าไม่ได้หรอกมันก็เป็น ประเพณีไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมอะทุกคน ตอนนั้นก็ยังเด็ก ที่เขาว่าไม่ได้ 80,000 แทนที่แบบว่า ตอนนี้มันจำในสมองนะทุกคนนะ จำได้ว่าไปเบิกค่าอาหารในบัญชีแค่2รอบรอบละ10,000นะคะทุกคน ที่เหลือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปเบิกอะไรยังไงมาจากไหนทำไมมันถึงเงิน 80,000มันคือเบิด แล้วในความไม่รอบคอบของหนูอะ หนูก็ไม่ได้เรียกแม่กับน้องมานั่งด้วย ตอนนั้นอะนะแต่หนูไปเรียก พี่นาฬิกาหัวใจสวัสดีค่ะเลิฟเก้าขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณนะคะแต่หนูตอนนั้นหนูไปเรียกอดีตสามีมานั่งด้วย อดีตสามีมันฉลาดแต่คือตอนนั้นคือถ้าจะให้ตรวจแบบ รายละเอียดยิบอย่างนั้นก็คือ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะทุกคนมัน พานางแค่มานั่งฟังเฉยๆเพื่อที่จะให้นางแบบ ถ้ามันเกิดปัญหามานางจะได้ช่วยคิดช่วย